ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง เอส อาร์ ซี กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Slam Dunk นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่น เทคนิคการเล่นของผมนะ ย้ำว่าเทคนิคการเล่นการเล่นโครุเงะของผมนะครับโคโคงเระฮิมิโนบุนะครับ ก็เทคนิคการเล่นของผมนะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราไปชมเนี่ย ก็ลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยละกัน เพราะช่วงนี้ sub ไม่ขึ้นเลยก็เป็นไรไม่รู้อ่ะ คนดูก็มีนะแต่ทำไม sub ไม่ขึ้นอ่ะนะผู้ชม ก็กดให้ผมดีเด้อกดแล้วปิดแจ้งปิดแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรก็ได้นะ เออ โอเค อันดับแรกเนี่ย เอ่อ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน อันดับแรกเนี่ย เรามาดูที่ศักยภาพ ก็ศักยภาพเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ใส่เป็นอ่ากำแพงวงในนะครับ ก็เป็นชุดกลาง แล้วก็ เอ่อ ตบอีกใช่ไหมบล็อกใช่ไหมครับบล็อกใช่ไหมบล็อกอีก เออ มีชุดกลางกับบล็อกนะครับ เออ เป็นกำแพงวงในนะ สีฟ้านะ ต่อมาคือ jump shot ชุดชุด <laughs> jump shot สุดนิ่งนะครับ ก็เป็นคุมเกมแล้วก็ชุดกลางนะครับ เออ สีฟ้าผมใส่เป็นอันนี้นะ ต่อมาคือรับส่งแม่นยำนะครับ ก็เป็นการรบกวนแล้วก็คุมเกมนะ โอเค ส่วน rune เนี่ยก็เป็น rune แจกปกตินะครับ ก็ศักยภาพผมเนี่ยได้ เก้าสิบสามเลยนะ ก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่ใครเนี่ยก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ อัพจนมันตันเนี่ยจะโหดมากเลยนะครับ โอเค เนี่ยผมอัพมาแค่นี้ก็ได้ชูดกลางบวกสิบสองแล้วนะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูตัวกันก่อนเลยนะครับ ก็ skill เรื่อง skill เนี่ยผมขอข้ามไปนะ เดี๋ยวมันจะช้าเกินไปนะครับ skill เนี่ยผมขอข้ามไปเลยนะ เรามาดูที่ status อ่ะ status กันก่อน status หลักๆ ตัวนี้ก็คือชูตกลางแล้วก็คุมเกมนะครับ ก็เป็นตัวแจกตัวหนึ่งที่เอ่อถ้าเกิดมองเป็นตัวถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ใช่ตัวแจกอ่ะ คือตัวนี้จะกากมากเลยนะครับ จริงๆ แต่ตัวนี้เป็นตัวแจกก็เลยทำให้ผู้เล่นใหม่ๆหลายคนเนี่ยเขาเลือกใช้ตัวนี้กันเลยนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้มันเป็นตัวฮิตนะครับ ก็ไม่ได้กากถึงขนาดเล่นไม่ได้นะ ผมก็เล่นได้นะครับแรงที่สูงบางคนเขาก็เล่นกันนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นเน้นบุกวงนอกนะ โอเค เรามาดูพรสวรรค์กันก่อนเลย skill เนี่ยผมขอข้ามไปเลยนะ เพราะบางคนก็น่าจะรู้แล้ว พรสวรรค์เนี่ยผมแนะนำให้อัพ อันแรกเลยก็คือเปลี่ยนทิศชุดเร็วนะครับทำไมถึงต้องอันนี้ เพราะอันนี้นะครับ มันจะช่วยทำให้เราเล่นตัวนี้ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะมันจะ combo กับบุกรวดเร็วนะครับ โอเค ขั้นแรกต้องอัพนี้ครับ ขั้นที่สองเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ย กรณีแรกที่เราต้องอัพชุดอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็คือเรามีเพื่อนที่เล่นเซนเตอร์ หรือว่าเล่นตำแหน่ง ซี พี เอฟ อย่างเงี้ย เออ เออ เล่นซากุระงิ เล่นจุน เล่นอาคางิอย่างเงี้ย ตัวใต้แป้นนะครับ ก็สามารถต้องอัพอันนี้เป็นขั้นที่สองนะ เพราะว่ามันจะได้เวลามัน rebound ได้เนี่ย มันส่งมาให้เราเนี่ย ก็คือมันจะชุดอย่างรวดเร็ว แล้วก็อัตราลงเนี่ยมันจะเยอะเยอะนะครับ เพราะว่าทำไม เพราะว่าบางทีเนี่ย เราไปรีมีตัวไป rebound ใช่ไหม rebound เนี่ยบางทีอ่ะทีมตรงข้ามทีมผู้ต่อสู้เราเนี่ยอาจจะไปแบบรุมไปแบบ rebound สามคนแล้วเราวิ่งออกมาโล่งๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดเพื่อน rebound ให้เราได้เนี่ยเราจะชูตอย่างรวดเร็วแล้วก็มีอัตราลงด้วยนะครับโอเคกรณีที่สองก็คือเราเล่นโซโล่นะครับเพราะว่าเราต้องไออัพสกัดเต็มเต็มเต็มกำลังเนี่ย เพราะว่า บางทีเราไปเล่นเนี่ย เราไม่มีเซนเตอร์ครับหรือว่าตัวใต้แป้นครับเราแบบเราไม่มีเพื่อนทีมเราอาจจะแบบ draft ตัวมาไม่มีแบบเซนเตอร์ไม่มีตัวใต้แป้นไม่มีตัวบล็อกตัว rebound เนี่ย อันนี้ก็อัพไปเถอะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย คือใครที่เล่นแบบ rebound ช่ำช่อยชำนาญชำนาญเนี่ย คือถ้าเกิดเล่นตัวนี้เนี่ยแล้วอัพเอ่อพรสวรรค์ตรงนี้ตันเนี่ยก็จะช่วยพอสมควรนะเพราะว่ามันจะมีความสูงบล็อกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหม ความสูงบล็อกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นระยะระยะบล็อกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีรบกวนด้วยนะ โอเคอันนี้คือกรณีที่สองนะครับ ก็ อันนี้คือกรณีที่สองนะแล้วก็ ขั้นที่สามเนี่ยจะเป็นสามแต้มชี้ชัยนะครับอันนี้ก็อัพไปเถอะครับมันจะช่วยเราเนี่ยเห็นไหม ค่าพลัง skill อะไรเนี่ยมันจะช่วยเรานะตรง status อันนี้นะแล้วก็มีระยะการใช้เนี่ยมันจะช่วยเรานะครับ ก็ถ้าเกิดใครอัพอ่าเปลี่ยนที่ชุดเร็วปั๊บแล้วก็อัพสกัดเต็มกำลังเนี่ยแล้วก็มาอัพแต้มสามแต้มชี้ชัยก่อนนะครับแล้วค่อยไปอัพชุดอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดชุดอย่างรวดเร็วมาก่อนเนี่ยก็อัพสามแต้มแล้วก็ไปอัพสกัดเต็มกำลังนะส่วนอันนี้ก็ เอ่อพอเราอัพได้สีสีพรสวรรค์แล้วก็มามุ่งมั่นคุโรโกะนะครับแล้วก็มาวิ่งย้อนนะ แต่ใครจะอัพอันไหนก่อนก็เลือกเอาเลยครับแต่ส่วนตัวผมเอาวิ่งเอามุ่งมั่นคุโรโกะนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะพุ่งไปรับบอลไง โอเค เทคนิคของผมในการใช้ตัวนี้เนี่ย จะเป็นเอ่อผมจะเรียกว่ายังไงดีเหรอท่านผู้ชม เหมือนแบบบางคนเนี่ยเขาไปเล่นเนี่ยคือเขาอาจจะกดแบบกดแบบรัวๆกดแบบเออแบบ โลแบบมั่วๆยังไงอย่างเงี้ยเนี่ย คือกดแบบ กดแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะกดแบบต้องการที่จะเอ่อ ลงอ่ะเข้าใจไหมท่านผู้ชมแต่ว่าผมจะมาบอกวิธีการเล่นยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็วิธีของผมนะเทคนิคของผมก็คือถ้าเกิดผู้ต่อสู้เนี่ยเนี่ยเป็นโคงเละอีกตัวหนึ่งใช่ไหมท่านผู้ชมให้เราเนี่ยกดบุกรวดเร็วแล้วก็กดเปลี่ยนทิศชุดเร็วต่อเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมาอย่างนี้แต่ว่าการกดแบบนี้เนี่ย เราต้องดูเอ่อลูกศรเราด้วยนะครับไอไอตัวบาร์เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเราบุกรวดเร็วมาตรงนี้ปั๊บแล้วเราปล่อยแล้วเราก็ชูดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะกลับมาเห็นไหมท่านผู้ชม คือมันจะกลับมานะบางคนอาจจะแบบ คือไม่รู้บางคนอาจจะไม่รู้ไงบางคนอาจจะแบบกดเห็นไหม ถ้าเกิดผมหมุนอนาล็อกไปด้วยมันจะฉีกหนีผู้ต่อสู้ทันทีนะครับมันจะโล่งมากเลยนะแต่บางคนเนี่ยคือหมุนปั๊บแล้วก็กดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะกลับมาทันทีเลยนะเออ คือมันจะกลับมาทันทีเลยนะครับถ้าเกิดผู้ต่อสู้เนี่ยไม่ตามเรา แล้วมันเผลอโดดกดบล็อกแล้วเราแบบกลับมาชูตให้มันบล็อกเนี่ย มันจะอันตรายมากเลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดเรากดไปปั๊บเราเออเราปล่อยแล้วกดสองทีนะเห็นไหมคือมันจะเป็น combo แบบสอง สอง step นะตรง skill เปลี่ยนที่ชุดเร็วน่ะมันจะเปลี่ยนที่ชุดเร็วแล้วก็มันจะมี combo อีกอันนึงเนี่ยเห็นไหมมันจะโยกกลับทันทีเลยครับ อันนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมอยากให้เน้นชัวร์ๆจริงๆเนี่ยให้ท่านผู้ชมเลื่อนนั้นหลอกไปเนี่ยเห็นไหมเลือกเอาเลยท่านผู้ชมจะไปใช้หรือ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยให้ท่านผู้ชมเลือกเลยนะครับเห็นไหมปุ๊บแล้วก็เลือกอ่ะเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูเกมจริงเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็กดแรงมาแล้วแล้วเราก็มาอยู่ใน เอ่อดงนักบาสเขตล้วนๆเลยนะครับทีมเขามีอาคางิซิโอซากิเทสึโอนะครับเอเทสึยะนะครับทีมเรามีมิซึอิโคงเระอาคางินะครับ ก็ ทีมเขาเหมือนจะมีซิโอเอ่อซิโออากิหรือเปล่าครับที่มันจะเป็นตัวทำแต้มมากกว่านะแล้วก็เทสึโอเนี่ยก็ดังดีเหมือนกันครับ โอเคมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ก็ระหว่างรอเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับ ประมาณครับ ไอ้จำมาให้ได้น้องรัก ดูเรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง ไอ้ดำเนี่ยมันเป็นตัวเอ้ย เอ้ยแม่นมากเลยนะครับการชูสองแต้มมันเนี่ย แล้วก็เป็นตัวที่รบกวนโคตรโหดเลยนะครับมันเป็นตัวที่รบกวนเก่งมากๆเลยนะพรสวรรค์มันอ่ะเออ มัวแต่พูดโดนดังไปดิขอมันครับ เราโยกปุ๊บโยกหนีอีกที อ่าเห็นไหมครับ มันทันไหมล่ะเมื่อกี้อ่ะเออก็ดูดูจังหวะผมดีๆนะบางจังหวะผมก็ทำได้บางจังหวะผมก็ไม่ได้นะ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้มาแล้วครับ ทีมเขาน่าจะแบบเป็นทีมนะน่าจะเป็นทีมนะครับ นี่ไงโดนกูตบไปดี นาลีสั่นสะเทือน อ่าวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนน้องวิ่งไปไหนน้องเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไปถ้าเกิดเราฉีกแล้วมันฉีกเหมือนเราเนี่ยเราก็กลับมาให้ทันนะครับ เออเมื่อกี้มันวิ่งไปไหนเนี่ย แต่โดนนานาลีสั่นสะเทือนผมน่าน่าจะน่าสั่นแล้ว โอ้โหสามแต้มอย่าว่าลงเลยเว้ย อืมอันนี้โดดช้าไปนิดเดียวครับ โอเคเราเป็นคนเซตครับเราเซตให้เพื่อนก่อนนะเราจะได้เล่นง่ายๆนะครับอืมชุดเลยเหรอ อืมจะไป rebound ช่วยไหมไม่ได้เหรอ เมื่อกี้แม่งเพื่อนน่าไม่น่าชุดเลยนะน่าจะเก็บแต้มไปก่อนนะ เนี่ยดูดิมันทีมมันเล่นดีนะทีมอืมทีมมันเล่นดีครับทีมมันเล่นดีครับ ทีมมันส่งบอลแบบรัวๆเนี้ยเขาน่าจะเป็นมาเป็นตี้นะ เอาอีกแล้วลงสวยครับสวยครับเมื่อกี้ไม่ลงลูกนี้ลงก็ใช่ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ลงกูด่าเลยอะไอ้เหี้ยสองลูกแล้ว อืมผมนึกว่าจะดังเกือบโดดแล้วเมื่อกี้ อึบ อึบอืมเอ้ยอึบอึบอืมมันเล่นดีครับไอ้ดำมันเล่นดีนะ มันสายครั้งได้ดำ ขอบ้างดีน้องรัก อ่ามา เทซิโออืมเทซิโอแม่งกันดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ เอาไป โอ้กูว่าละตัวกูว่าละตัว โอ้อุตส่าห์ให้แม่งทำอะไรของมึงวะไม่ rebound ให้กูด้วย เออตบสวยแต่บอลมัน ตบอืมไม่ทัน เหี้ยเพื่อนเราทำเถี่ยสองทีแล้ว อ้าวขาอ่อนไปดีขาอ่อนไปดีน้องเนี่ยเสร็จกูขาอ่อนไปดี มาครับ เหมือนเกมเราจะตามอยู่นะแต่ว่าไม่เท่าไหร่อืมสามแต้ม โอ้โหโดดไม่ทัน สวย เสร็จกู ส่งให้เพื่อนก่อนครับเพื่อนโล่งครับลูกนี้ อย่าชูดนะอย่าชูดนะ อืมกูบอกเลยอย่าชูด เสียเปรียบเมื่อกี้เนี่ยอย่าโอ้โหดู ทีมเราทำเสียหมดเลยครับเห็นไหมถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวเนี่ยมันลำบากจริงๆนะครับ อืมไอ้นี่หลอกสองสเต็ปว่ะมันเล่นดีอ่ะ ทีมเราทำเสียหมดเลยครับโอ้โห อะไรมาเนี่ย มาดิมาเนี่ยเออ ดุนกัน อืมเกือบโดนครับเมื่อกี้เกือบแล้วครับ ผมว่าจะไม่ชูแล้วนะอันติเมื่อกี้แต่ว่าชูดีกว่าครับให้แต้มมันสูสีกำลังใจจะได้ไม่หายครับ อืมโดดสามไม่โดนสักคน เชียร์เอ้ยเชียร์ได้ไง มามากูเซตเกมเองไม่ไหวเลยพวกมึงอะ อ่าโล่งครับเมื่อกี้โล่งครับมันเดาใจเราผิดนะครับเมื่อกี้เห็นไหมผมก็ฉีกออกมาเลยนะเหมือนมันเหมือนมันจะเดาว่าเราจะเข้าข้างในนะเมื่อกี้ เดินชนหน่อยแล้วกัน อืมไม่ลงอืมลงได้ไงวะเนี่ย เอ้ยสองมือเลยนะเมื่อกี้สองสิบนิ้วเลยนะ เดี๋ยวกูเซตบอลเองมึงเซตบอลไม่ไหวเลยพวกนี้ อ่ะเอ้ยกำลังจะกดส่งแม่งเอ้ยพลาดเองครับเมื่อกี้ผมพลาดเอง กำลังจะกดส่งเลยอะไรวะ แม่งเครื่องอะไรเป็นไหนโทษเครื่องไม่ได้ด้วยโอ้คุณ steal ให้อย่างสวยเลยเมื่อกี้แม่งไม่มีใครรับ โอ้โดนเลยครับพลาดเองครับเมื่อกี้ผมจะกำลังจะกดส่งพอดีเลยพลาดเองเลย โอเคมา ไอ้ส่งไปดิเออมามามา จะชูดทำไมเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอมันรอกันสามคนมึงจะชูดเพื่อ โอเค แต้มมันสูอยู่แต้มมันสูอยู่เอาหน่อยเฮ้ย พลาดเป็นหนึ่งพลาดเป็นจังหวะเดียวเกมเปลี่ยนเลยครับ โอ้ยอันตีมันถอยหลังเลยเนี่ยเพิ่งรู้ ไอ้ดำเขาเล่นดีครับ มามา มึงจะชูดเสี่ยงชูดทำไมวะกูไม่เข้าใจว่ะ อ่าลูกนี้รักไก่ไปก่อนแล้วกัน เห็นไหมครับบางทีเรารักไก่ได้เราก็รักนะครับเออทริคเล็กๆน้อยๆของผมแล้วกันบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ เนี่ยมันส่งดีนะมันส่งดีมันมาเป็นทีมนะครับ เออ ตบไปดิ เสร็จกู ส่งให้ทัน โอเค อย่าชูด เออ ถ้าไม่ลงเมื่อกี้ก็เฮียแล้วครับ อืมบอกไม่ไม่อยากให้มันชูดเลยเมื่อกี้เนี่ย เสียวครับ เสียวไม่ลง แต่ลงเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยครับ เรานำเลยครับ อือหือตบไม่โดน แม่งเอ้ย ผมต้องชุดสามอันตีสามแต้มให้ลงนะ ลงเถอะ อืมโอเคครับ เมื่อกี้แม่งโดนสามคนใจหายแวบเลย โอเค ตอนนี้เรามิซึอิเรามีอันตีนะ ผมจะเน้นมิซึอิแล้ว ให้เขาทำบ้าง แต่ตอนนี้เหมือนมันถ่วงนะ มันไม่ได้ถ่วงหรอก มันเล่นสไตล์แบบนี้นะครับ ทีมนี้ จะให้เทสึโอะกับไอ้ดำเนี่ยทำเกมนะครับ ไม่ลงครับ อืม rebound ไม่ได้ แต่ก็จบเกมไปครับ วู้ ชนะครับ เกือบแพ้แล้วครับ อือเป็นไงก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆผมก็ลองไปฝึกปรับใช้กันดูนะ ตอนนี้เออผมก็ยังไม่ชำนาญนะ ผมก็ลองฝึกอยู่ว่า ผมก็หนีได้บ้างนะ เกมเห็นเนี่ยเกมนี้ผมก็หนีได้พอสมควรนะ โอเคครับ ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อไอสถิติ เนี่ย สถิติผมแพ้มาตาก่อนที่จะอ่านนะ เห็นไหม แต่ว่าผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะ ผมก็เล่น คือผมพยายามเต็มที่แล้ว แต่ผมก็แพ้ แต่มาดูสถิติเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนี่ย ลงแรงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตาติดนะครับ ผมชนะแปดตาติดเลยนะ แล้วก็มาแพ้อันนี้ก็ ไม่เป็นไรครับ แพ้อันนี้แล้วก็กลับมาชนะอีก เออ เฮ้ยท่านผู้ชม ผมเพิ่งเห็น ไอ้เหี้ยกูมีทุกอย่างเลย ให้ดูแต่แต่ผมดิ <laughs> มีทำแต้ม rebound steal อะไรมีทุกอย่างเลยว่ะ เฮ้ย ก็ โอเค คลิปนี้ก็จะนานเกินไปแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยกัน เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ